ธรรมมาถึง พระธาตุนาดูนนะวันนี้เข้าสู่พระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
ครับ กราบสวัสดีพ่อแม่ FC ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พอฉันเพลเสร็จก็จะเดินทางไปเยี่ยมท่านเพราะว่าระยะนี้อาการป่วยเป็นไข้เท้าแตก
วันนี้นะครับมา ช่องทรง ชาแนลนะครับช่องทรงชาแนล
เตรียมถุงเท้าเตรียมปลาร้าบองเตรียม
มา ร่วม ขึ้นบ้านใหม่
พริก เตรียมยารักษาโรคไปถวายท่านที่พระธาตุนาดูนแล้วว่าจะไปเดินจาริกกับเขาสัก
น้องสาวนะครับน้องลำพึง
ถ้าอยากจะได้สัก 99 กิโลหรือจะได้หรือไม่เพราะว่างานภาระมันมาก
วันนี้มีนะครับ เจ้าคณะอำเภอ
แล้วก็ไม่ค่อยได้มาเยี่ยมเท่าที่ควรเนาะ
พญานาคครับท่าน พระครูรัตนทัศน์นะครับเจ้าคณะอำเภอนะครับ
วันนี้ทางเจ้าภาพเขาคงจะ ดำเนินการหลังจากที่พระมาเอาพระในวัดเหลืออยู่ 3 รูปมาช่วยเป็น
มา ทักทายปราศัยกับ ญาติโยม
จราจร
ครับ
การดูแล ทางเจ้าภาพก็มีโต๊ะจีนอยู่35ชุด สำหรับ พระสงฆ์ก็คงจะเจริญพระพุทธมนต์ ขึ้นบ้านใหม่มีอะไรบ้างก็มีฟักมีแฟงมีฟักทอง มีแก้วแหวนเงินทองเข้าบ้านใหม่ตามธรรมเนียมเจ้าภาพก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว พิธีเขาก็จัดดีนะมีออแกไน
ทาง เจ้าภาพนะครับจะ
มาจัดแล้วเข้าไปตามเรื่อง
ถวายภัตตาหารเพล
ถึงงานก็ตามแต่จะเป็นงานอะไรก็ตามแต่เป็นบุญเป็นมงคลชีวิต มงคลชีวิตภูมิประเทศที่ดีเหมาะสมที่ดีที่อยู่อาศัยก็เป็นเรื่องสำคัญ ภูมิประเทศโส โหมิคามโคโมโหมิ ภูมิประเทศใดที่ตั้งบ้านแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดีบรรยากาศดีมีปู่ย่าตายายเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร มีลูกหลานเป็นผ้าห่ม
โอ้
ทำให้ครอบครัวอบอุ่นเพราะว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายคือเจดีย์ของครอบครัว คนใกล้บ้านคือสมาชิกเพื่อนบ้านครอบครัวเป็นรั้วของครอบครัว ลูกหลานก็คือเป็นสมบัติของครอบครัว ยามมีบุญมีทานก็สามารถจะรวมกันได้ เท่าที่ ไปจาริกธุดงค์มา วันที่ 25 26 ธันวาคมวันคริสต์มาส
สวัสดีครับ
ตั้งแต่ อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารถึงจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรวิสัย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ริมถนนก็จะ ทำวันคริสต์มาส เป็นวันเกิดของพระเจ้าเป็นวันพระเจ้าสร้างความดี
เดี๋ยว ช่วงใกล้เพลนะครับ
คนตรงนั้นก็เลยเป็นฝรั่งเยอะเขาก็ตามใจสามีเขาวันคริสต์มาสทำกระเทศเทียนพรรษาอยู่
วันนี้ถวายภัตตาหารเพล น้องสาวนะครับ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ก็เลยถึงเวลา สามีเขาเป็นคนต่างชาติ
ปูทึก
ถึงเวลาเทศกาลบุญเราก็ปล่อยบุญเขา
ปูทึกย่าลอย วันนี้ดีโอ้
ถึงเวลาบุญเราเขาปล่อยบุญเราอย่างนี้เป็นต้น จนมาถึงวันที่
ย่าลอย
ประมาณ 30 31วันที่ 1พระสงฆ์ต้องอยู่ชะงักเพราะว่า เขารวมตัวกันในหมู่ญาติโดยไม่มีใครใส่บาตร อาศัยนอนอยู่วัดให้ไปตักบาตรทำบุญที่วัด เมืองแย่อำเภอชัยเจริญจังหวัดยโสธร ก็มีตะเวทางมาแล้วไปถึงวัดซับตะคอง629
ทำพิธีนะครับ
กิโล 629 กิโล จะเดินทางมาถึงวันที่ 29 มกราคมนี้วันนี้ก็เป็นห่วงท่านจะตามไปดู ท่านฉุกละหุกนิดนึง ต้องกลับมาปีใหม่งานนั้นงานนี้ไม่ได้พักตามเรื่องของคนทำงาน
น้องสาว
วันนี้ก็
ขึ้นบ้านใหม่
วันนี้
เดี๋ยวจะหาอุ้งอิงนะคะถูกลอตเตอรี่
Happy birthday ด้วยนะ เดี๋ยวจะให้อุ้งอิงมา Happy birthday
พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ เจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระธรรมาทานศีลเจริญพุทธมนต์เป็นมงคลชีวิต เจริญพุทธมนต์เสร็จก็ถวายเครื่องสังฆทาน ไทยธรรมแด่พระสงฆ์พระสงฆ์ให้พร
เตรียมโต๊ะจีนไว้นะครับ
รดน้ำมนต์ เสร็จแล้วก็กราบพระรัตนตรัยพระสงฆ์ออกมานั่งฉันโต๊ะจีน
35 โต๊ะด้วยกันนะครับ น้องสาวเชิญ
เสร็จแล้วก็พี่น้องทานอาหารก็เสร็จพิธีแค่นั้น ไม่รู้ว่าอากาศวันนี้มันกี่ฤดูเป็นเช้าฤดูหนาวสายมาฤดูร้อน
แขกผู้มีเกียรตินะครับที่จะมา
เย็นมาฤดูฝนก็ได้
ร่วมอวยพรวันเกิดนะครับวันเกิดและขึ้นบ้านใหม่นะมาวันนี้เลยนะครับ
ของมันไม่แน่เนาะ แต่ก็ขอ เจริญพรให้พี่น้องได้ทราบว่างานทำบุญครั้งนี้อาจจะไม่กว้างอาจจะแคบสักนิดหนึ่งแต่เป็นเรื่องของลูกหลานที่อยู่ไกล คุณบอยคุณลำพึงเขาเป็นคนดี ไม่เคยแล้งน้ำใจกับพี่กับน้อง มีอะไรก็ช่วยเหลือคนไหนที่อยู่รอดก่อนตื่นก่อนก็ปลุกคนอยู่ข้างหลัง ฐานะความเป็นอยู่เอาลูกหลานไม่ดีเขาก็ support ดูแลแม้กระทั่งยามเจ็บยามจนยามป่วยเขาก็ดูแลตลอดอันนี้เป็นน้ำใจของคุณลำพึงคุณบอยเขาที่เขาทำมาโดยตลอดวันนี้ก็นำแม่มาด้วยแม่อายุ76แล้ว เอาญาติดอกมานั่งเป็นเพื่อนด้วยอายุ90กว่านั่งเป็นเพื่อนกันบวกกันเลยแค่300ก็เป็นร่มโพล่มไทรลูกหลาน
บวกกัน300
บ้านถึงหลังไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่โตอะไรมากนะแต่มันสะอาดดูแล้วราบรื่นก็ยังไม่ได้ทำบุญปีใหม่กับพี่น้องเลยปีนี้เอาแต่งานอย่างเดียว ก็วัยปีนี้ก็เข้าไป68แล้ว69เข้าไปแล้วใกล้จะเข้าโรงแหละคงอยู่ไม่กี่ปีแล้วเพราะว่าทำงานหน้าที่ไปก่อน เรื่องเจ็บเรื่องความลำบากเรื่องเจ็บป่วยมันเรื่องธรรมชาติ
แสงสว่างมิวสิกแสงสว่างมิวสิกเครื่องไฟแสง
ดูแลตัวเอง รักษาดูแลตัวเองอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไปก่อนก็แล้วกันเนาะ อยู่กันไปตามหน้าที่วันนี้นิมนต์พระสงฆ์มาก็ทางเจ้าภาพจะมีจิตประสงค์ที่จะ
โต๊ะจีนตายโภชนา
ถวายกองบุญถาม
เดี๋ยวต้องคิดค่าโฆษณานะวันนี้ตายโภชนาวันนี้
100 เพื่อไทยธรรม เป็นสิ่งของต่าง
<laughs> นี่เจ๊ตาย
แล้วก็อะไรจะได้หน่อย
ตายโภชนาโต๊ะจีน
รอพระมา ก็ประมาณ
มีงานมีการอย่าลืมติดต่อนะครับตายโต๊ะจีน
8:49 9:30 พระสงฆ์
หนองบุญนาคนะครับบ้านหนองบุญนาค โอ้สวัสดีจ้าโอ้ยหลานสาวมีแต่คนสวยๆงามๆสวัสดีจ้า ข้าวต้มข้าวต้มเนี่ยเจ้าภาพมีข้าวต้มรองท้อง
ต้มรองท้องมีข้าวต้ม
ตาก็รอรอ
มาเด้อ
ตากล้องก็รอเอาหวัดดีค่ะตากล้องก่อน
FC มีพี่ป้าสวัสดีสวัสดีเอ้ยเดี๋ยวจะเอารูปให้อุ๋งอิงดูเลยรู้จักพี่อุ๋งอิงไหม
ใน
รู้จักพี่อุ๋งอิงไหม
พี่อุ๋งอิง
เอาหวัดดีใหม่ดูลูกหวัดดีสวยๆ
รู้จักพี่อุ๋งอิงไหม
เอาหวัดดีสวยๆจะได้ดูพี่อุ๋งอิงในพี่อุ๋งอิงอยู่ในนี่ดิ
ใหม่เร็ว หวัดดีค่ะ
พี่อุ๋งอิงอยู่นี่
เอาหวัดเร็วเอาหวัดดีค่
นี่ สวัสดีค่ะ
เร็วค
ะ
เนี่ยให้พี่อุ๋งอิงดูอายอายอาย
นเก่งแล้ว
อาย หวัดดีทีเดียว
อันนี้ป้า
อายกล้อง อะไร
ครับนี่ป้าน้องรำพึง
ไปไหน
ค่ะ
คุณป้าน้องรำพึงนี่
นี่เนี่ยหนูนี่ป้านี่ป้า
โอ้นี่น้องสาวนี่คนนี้นี่สวยนี่คนนี้
ป้าคนสวยหวัดดีด้วยจะได้ใจ
นี่น้องรำไพสวัสดีครับนี่โอ้ยฝาก
สวัสดีค่ะ
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ได้ไปดูทียัง
ไปช่วงหลังไม่ค่อยได้ไป
อ้าวป้า
เดี๋ยวเขาจะมานี่แหละ
มาสวัสดีกล้องตาทรงแล้วสวัสดีจะได้เจอ
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว
อ้วนนี่นะ
นี่ เนี่ย
ทำไมจะได้เห็นลูกล่ะรอเนาะ
รอเนาะ
ลุงทรงจะได้เงินเท่าไหร่คะ
คนรอเนาะ
YouTube แบ่งน้องครึ่งนะคะ
ยังไม่ครบเลยช่วยกันกดติดตามให้ดึงเนาะกดติดตามเดี๋ยว
ยังไม่ได้จักวิวเลยนี่
กดติดตาม
ยังไม่ได้ 5,000 วิวเลยนี่
เกือบไม่เกือบพันคนแล้วคนติดตามมันจะต้องพันคนขึ้นไปไง
ได้เป็นหมื่นนะ
ไม่มันโอ้ยต้องคนติดตามเยอะ
เอาพลอยสวัสดี
ทำไมมันงามคือพม่าแล้ววะ
ๆ <laughs>
คนบ้านเก่าเห็นมา
เดี๋ยวเขาก็มาถึงเขาก็รู้เวลาอยู่หรอก
เบอร์ล่ะ เบอร์อะไร บอกหลายคนกันนี่บ้านเก่าน่ะ
บอกแต่พี่น้องพ่อ
เออ
พี่น้องแม่แล้วค่อยบอกบ้วช
โอ ยเดี๋ยวก็มาดอก
พี่น้องแม่ก็บอกตาซุกเลย
พี่พาเหรอ
มาแล้ว
ยายพาก็บอก
นี่
พี่น้องแม่นี่คือไม่เห็นมาโอ้ยใครโทรมาสอง
นี่
พี่น้องพ่อ
สาย ฮะ
พี่น้องแม่
นี่มาตะแกพี่น้องแม่
พี่น้องย่าลอยย่าลอยวันนี้ดีใจแหละโอ้ยวันนี้
ยาลอยไม่ได้ไปบอกซ้ำ
ฮะ
ไม่ได้ไปบอก
ย่าลอยน่ะ
ไม่ได้ไปบอกจ่าลอย
คนใหญ่มันกินได้มันอร่อย
บอกยัง
ไม่ได้ไป
แต่เด็ก
กูทึก
บอก
น้อยกินบ่ได้มันเผ็ด
เรา
ทึกนั่นเองกำลังเรียกมา
นั่นเดี๋ยวแม่ไปบอกได้ไงหรอ เดี๋ยวจะหนาวกันนะไปบอกดิ
มึงโทรหาใคร
อันนี้บริเวณบ้านคุณป้านะครับ คุณป้าถุง
เออโทรหาใคร
นะครับ คุณป้าถุงเงินถุงทอง
สาธุ
ค่ะ
ไหลมาเทมาเด้อ
โทรก่อน
อันนี้ก็น้องลำไพ อยู่หัวหินครับเขาเป็นเจอยู่หัวหินเดี๋ยวเป็นเฒ่าแก่ใหญ่อยู่หัวหินนี่
วันนี้หายอุ๋งอิง
นี่
ปิดตรงนี้ดู
หาทำอะไรวันนี้
ซุ มพี่ซุมน้องแม่ต้องให้ใครมาฉาก
แม่นแม่น ฮะ โอ้ยมันช่วงหลังไม่ค่อยมีนันดาเวลาดูไอ้
เอาแกไม่กินข้าวต้มกินไอ้นมไอ้นี่แล้วลุงส้มแกไม่กินข้าวต้มกินขนมจีนก่อน
กินแล้วถ้วยหนึงแล้วกินแล้วถ้วยหนึง
เดี๋ยวก็ได้ลูกหลาน
ยายดมไม่มานี่
เดี๋ยวดมไปหาหมอ
ชอบแบบนี้ชอบ
ส่งไปหาหมอหมอหนักตรวจก็ไอ้
ตัวเร็ว
อนามัยตรวจตาดิยากระตานี่แหละ
สงสารคนบ้านเก่ามาแต่เช้ามืด
เดี๋ยวโทรให้ตาออดไปให้ก็ได้
ทำเพลงยังไม่ถึงเลยนี่นะ
โอ้ไม่ใช่พรไปทำงานนี่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยเฒ่าแก่จากหัวหิน
วันนี้วันไหน
เฒ่าแก่วัดจากหัวหิน
เฮ้ยไอ้คนบ้าก็มาเขานี่นี่ปล่อยปลากูตายหมดเลยอ่ะไม่เหลือตั้งตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปคุณหัวหารเนาะ
ไม่ใช่หน้ามันแห้ง
ไม่แห้งฉันเปิดใส่เรื่อยดูดิ
ทำไมมันไม่มีจักตัวเลยไปดูมาเช้า
เปิดเอามันหนาวก็เปิดจนมันล้นออกมา
ปกติมันมีปลาลูกคอก
หลานสาวเด้อนี่หลานสาว
ก็เปิดจนน้ำล้นออกมา
FC ลาวยิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าสนใจบอกช่องทรงชาแนล
เพราะว่าไอ้
ช่องชาแนลใช่ไหม
ใช่พิมพ์อย่าลืมกดติดตามให้ได้จะได้มีหนึ่งคนติดตามเพิ่มขึ้น
2 วันเปิดทีหนึ่ง2 วันเปิด
ช่องทรงชาแนลเด้อพิมพ์ภาษาไทยทรงชาแนลเลย
ยังไงล่ะตายแล้วนี่หน้าบ้านไม่ใส่ไม่ลดเลยตายหมดเลยหน้าบ้านตายหมดเลยหน้าบ้าน
ปลาไหนปลาเลี้ยงปลา
ไม่มันมีบ่อฉันซื้อปลาหมอตัวใหญ่ไปปล่อยแล้วมันมีลูกคอกปลาช่อนอยู่สองลูกคอก
โอ้ปลาสะบ่อเรานี่นะ
มันมีบ่อสี่เหลี่ยมสี่หญ้าแกเลี้ยงไว้
โอ้ กระบ้านกระบ้านโอ้นึกว่าปลาทุ่งนาโอ้
ก็
ต้องไป
ทุ่งนามันนายังไม่ทันแห้งนะเพราะว่าโอ้บ่อกระบ้าน
ปกติมันมีปลาช่อนน้อย
กินก็กินได้จะนิด
แกไม่รู้เรื่อง
มันหมดเครดิตแล้วมึงอ่ะไม่มีเครดิตแล้วนะมันเสื่อมสภาพแล้วเป็นคนล่ม